สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok นะครับทำได้ง่ายทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับพอคลิกเข้ามาก็จะมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อพอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับอพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครนะครับจะสมัครผ่าน Gmail ก็ได้เช่นกันนะครับ กรอก Gmail เข้าไปใส่นะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม Social นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะนี่นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ อ่ะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มาตรงคำว่า TikTok นะครับ ปั๊มบันทึกนะครับ นี่ก็เลือกได้เลยนะครับ เพิ่มเพิ่มบันทึกนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเลือกตามผมก็ได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ ก็คลิกได้เลยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ทุกคนต้องการจะปั๊มบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยอดบันทึกก็มีอยู่ สามร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำสิบบันทึกนะครับ จะมีขั้นต่ำและสูงสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองซัก อ่ะสิบ หนึ่งร้อยบันทึกให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงสองบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ การให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อดีกว่านะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับอ่ะด้านล่างก็จะมีบอกสถานะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูที่บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้มากเลยนะครับ ส่วนใครนะครับจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในตรงนี้เลยนะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับนี่นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีปัญหาแจ้งนะครับ ขอเร่งความเร็วนะครับ ขอเติมยอดนะครับ ขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็จะมีแจ้งนะครับ หรือว่าใครจะติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปทักหาแอดมินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดบันทึกเริ่มขึ้นยังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอ refresh หนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ยอดบันทึกก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ตอนแรกเขามีคนดูอยู่ประมาณ สี่สิบ อ่าสามร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสามสิบห้า คนนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆ และราคาไม่ถึง สอง บาทด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ จะปั๊มบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็เข้ามาลองกันใช้กันดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ